สวัสดีครับ คนไทยทุกคนครับ ผมอยากจะบอกว่า กัมพูชาบางคนนะครับ เขาไม่รู้เรื่อง บางเรื่องเขาก็ไม่รู้นะครับ อย่างผมเองยังไม่รู้เรื่องเลยครับ เพิ่งรู้คนไทยถามผมว่า เรื่องที่มันมีปัญหากันอะอยู่ใน TikTok อะครับ แต่จริงๆผมก็ไม่รู้นะ แต่ว่าประเทศไทยถามว่าดีไหมดี ทุกสิ่งทุกอย่างดีสำหรับผมนะ คนอื่นผมไม่รู้ แต่สำหรับผมอะดีมาก เพราะว่าผมมาอยู่เมืองไทยอะ 10 ปีแล้วครับ 10 ปี สมมติว่าประเทศไทยไม่ดี ผมจะอยู่ได้ไหม ไม่ได้ เจ้านายไม่ดี ผมจะอยู่ได้ไหม ไม่ได้ แต่เนี่ยถือว่าดี ทั้งคนดีแล้วถึงผมอยู่ได้อะ ไม่ดีผมอยู่ไม่ได้ คนอื่นถามว่าประเทศไทยดีไหม ผมจะตอบว่าดีมาก ถามว่าไม่ดีกูจะอยู่ได้ไหม 10 ปีอะ เจอเถ้าแก่ไม่ดี เพื่อนร่วมงานไม่ดี ทุกสิ่งทุกอย่างอะ แวดล้อมผมอะไม่ดี ผมจะอยู่ไม่ได้ แต่
คุณอายไหม ที่คุณบอกว่าเขาขโมยคุณ ในขณะที่คุณขโมยเนื้อเพลงของเขา เอาไปเปลี่ยนเป็นเนื้อเพลงของตัวเอง คุณอายหรือเปล่า ที่คุณบอกว่าเขาขโมยคุณ ในขณะที่คุณเข้ามาในประเทศเขา ซื้อของเอาไปขายที่ประเทศของตัวเอง คุณอายไหม ที่คุณบอกว่าเขาขโมยคุณ ในขณะที่คุณเข้ามาเรียนวิชาอาหาร เอาไปทำขายที่ประเทศของตัวเอง เขาไม่เอาคำนี้มาพูด มันดีแค่ไหนแล้ว ถ้าเขาเอาคำนี้มาพูดเมื่อไหร่เนี่ย พวกคุณจบเลย อายเลย อายจริงๆ เนี่ย สัญชาติกัมพูชา ยังอายแทน แต่ทำไมเขาไม่พูดรู้ไหม พ่อหลวงรัชกาลที่ 9 เขาสอนให้รู้จักแบ่งปัน ไม่ได้สอนให้ขี้เหนียว